บางคนใช้เวลา18เดือนมีรายได้เป็นแสนละสมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไม่ได้ผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปคอมมิชชั่นไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งยดือนน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได้ไดสวัสดีครับผมศรีกุลอรุณสวัสดีนะครับกรรมาการบริหารบริษัทศรีกุลโบเกอร์จำกัดครับเริ่มต้นเข้ามาในอาชีพนี้คำว่าประกันภัยกลัวแต่พอมาศึกษาแล้วมันเป็นประโยชน์สังคมเลยเพราะฉะนั้นผมทาธุรกิจนี้ย5เดือน ผมก็มีรายได้เดือนสี่ห้าหมื่นละผมมองแล้วว่าธุรกิจนี้มีรายได้มหาศาลเลยแต่ได้ไม่ได้ท้อยผมดีใจละเราได้ทําให้ประชาชนมีความรู้พอเราโฆเราขายไปเนี่ยนับเป็นล้านๆฉบับละประชาชนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยปัจจุบันนี้เจ็ดแปดแสนลายต่อปีจากปีห้าสามไม่นานเกินสามปีเลยตั้งโซเกีนมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่เราไม่ต้องลงทุนบางคนใช้เวลาสิบแปดเดือนมีรายได้เป็นแสนละ สมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไม่ได้อะไรดีไดได้โดยที่มันลงทุนอะ่ะปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนมีรายได้กือบเจ็ดแสนต่อเดือนไอ้ที่เป็นแสนต่อเดือนเน่ะเป็นเรื่องปกติละอยากจะฝากถึงสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาขอย้อนหลังไปที่ระบบ m g ็เพื่อเริ่มเริ่มใหม่เมื่อปี53 9ปีผ่านมาแล้วก็ต้องกล่าวขอบคุณสมาชิกรุ่นแรก,แรกๆรุ่นเก่าๆเมื่อ9ปีที่แล้วเขาทํายากเขาก็มีรายได้เป็นแสนๆสรุ่นใหม่ทําง่ายมากเลยุณมีมือถืออย่างเดียว ทำธุรกิจนี้ได้ละคอยการเรียนรู้อบรมไม่ว่าจะเป็นข้อเฟิร์สเซ็นิ่เซ็นะออนไลน์อะไรที่สี่คุอ,อบรมหนึง่งคุณเข้ามาอบรมคุณเดินไปที่สาขาเราอบรมแต่ละข้อที่เรามีอยู่เพื่อนคุณอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่คุณแนะนําให้เข้าไปอบรมที่สาขาใกล้บ้านเขาได้เลยแล้วเขามีผลงานมันก็เป็นรายได้ของคุณปีที่ผ่านมาเรามีสาขาเพิ่มมปอย่างน้นนอยๆสี่ห้าแห่งเรามีสโรสรชุมพรก็เป็นสาขามาถ้าจึงเศร้าที่ล่าสุดก็คือ แม่สอดอต่อตาเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่น่าเกินอีกห้าปีเราอยากจะมีสาขาทั่วประเทศให้ครบเจ็ดสิบกว่าจังหวัดปัจจุบันนี้เรามีสาขาทั้งหมดสามสิบสาขาแนละ้วนะปีนี้นะเรามีใบอนุญาตของในหน้าของชีวิตซึ่งเราได้มาสองปีแล้วเรายังหาคนทําไม่ได้เราเริ่มทำละเราเริ่มจดทะเบียนลิสสิ่งละนี่คือสิ่งที่เราทําให้องค์กรโตขึ้นธุรกิจเอ็เนเียมเริ่มดีขึ้นละเอามาประยุกต์กับการชีวิตได้ไหมมันชีวิตเป็นเป็นสิ่งที่โบรกเกอร์ทำยากแต่เราก็เริ่มมมมทาาแล,ลา้้วก็ีพนนัิขึ ที่มองว่าต่อไปมันก็ยังมีตัวจริงอื่นเข้ามาเราทําให้ประชาชนมีงานทาอ่ะเพราะเราอยามองถึงใดได้เป็นหลักผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปคอิช่นไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งอย่างน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได,ได้จากการสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ศึกษาจนสอบนใรได้หน้าเเราไปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนสิน่งที่น่าภูมิใจสิเจอผู้จัดจาก,การสาขาเจอเพื่อนตัวแทนขอถ่ายรูปด้วยชื่นชมนะในสิ่งที่เราได้ ให้ความรู้เขาเพราะนั้นธุรกิจนี้ฝากให้กับทุกท่านเข้ามามีรายได้แน่นอนแล้วก็เป็นการช่วยสังคมด้วย<ม>อย่างน้อยๆก็ช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้างคุณล่ะไม่ไว่าเป็นสามีปัญญาหรือลูกหรือพ่อแม่หรือเพื่อนที่คุณรู้จักให้มีสัสดิการด้วยกี่ตรงไหน,นละครับ<ม>เริ่มเลยนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ